ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม วันนี้นักเรียนมาจากที่ไหนครับ
ประโคนชัย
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 โอ้แม่ตัวนี้
ขแม่ขแม่
โอ้แม่แม่แม่ยืนโม่ ใครอยากทำความสะอาดช้างมาทางนี้ครับ
กิจกรรมอาสา
กล้าเก็บขี้ช้างไหมเนี่ย
การใส่ถุงมือแล้ว
ผมไม่ต้องใส่ถุงมือนี่อย่างนี้นี่
เอา อันนี้แหละเลิศสุดละ
กลับบ้านแล้วนะ
อ่ะเก็บขี้ช้างมึงมา ไปเลยลูกเข้าไปเลย
เอาไม้กวาดมาด้วยครับนุ่น
ไม่กวดมาค่ะไม่กวด
เอ้าโอ้ย เก็บขี้ทางนี้ครับกวาดทางนี้ โอ้
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
เก็บใส่ไอ้ใส่ในรถเข็นใส่รถเข็นเลยนะครับ อย่ายืนยืนงงอยู่โดนด่า เฮ้ย กล้อง ดูตรงกันผม เนี่ยทางนี้เนี่ย
เอา อ่ะถ่ายให้พี่ก็ได้ไม่ไม่ไม่หนูจะถ่ายรูปหนู
โอ้ย โอ้ย โอ้ยักษ์ ตาโตเจอ เจอเพื่อนตาโต
เจอเจอเพื่อนตาโตแล้วยักษ์น้อย อ่าให้เพื่อนช่วยทำความสะอาด วันนี้ควานเยอะค่ะ ยักษ์น้อยควานเยอะ
นอนลง เออนอนลง เออ ตาโต
นี่โลดนี่
เอากวาดออกมาทางนี้ครับ กวาดออกมาเลยครับอะไรอะไรกวาดขึ้นรถเข็นเลยถอย
ควานอ้อมหน้าอ้อมหลังเลยยักษ์น้อย
เออ
ก็มี จิตอาสา
โรงเรียนประโคนชัย
จากโรงเรียนประโคนชัยนะคะ มา ศึกษาเกี่ยวกับ
มาทำความสะอาด
มา
จิตอาสาทำความสะอาด
นี่นี่เข้ามากวาดเลยครับนี่กวาดออกไปขยะครับ
ค่ะ มาทำความสะอาด
เดี๋ยวถือครับต้องทำอย่างนี้นะครับ
ที่อยู่ของช้างแล้วก็ให้อาหารช้างนะคะ
ทำแบบนี้ต้องไวอย่างนี้ครับ
อันนี้ อืม พอไม้ทำตัวอย่างให้ดู
อ่าอย่าอ่อนและแอนนะครับควานช้างเข้ามานี่
ควานช้างต้อง
ลองลองดูครับ
แข็งแรงเข้มแข็ง
ต้องเข้ามานี่เข้ามานี่
ต้องไว ต้องรวดเร็ว
กวาดออกมาทางนี้
อ่าอ่าลื่น
อ่าไปครับกวาดขยะ
เก็บเลยค่ะ เก็บใส่รถเข็น
เก็บเลยไม่ อย่างน้อย
บอกให้กวาดเร็ว
ตอกเมื่อกี้ก็นี่
ทางนี้ก็เก็บค่ะ อ่ะช่วยกันเก็บ เยอะมากนะคะ มาเยอะมากเข้ามาไม่หมดนะคะ
บารมีบารมี บารมีบารมี บารมีสัมปันโน เล่นใหญ่เลยครับเจอเพื่อนไม่ใช่เพื่อนนะเป็นพี่นะนี่เขาเป็นพี่นะตัวเองแปดปี โอ้ยเอ๊ะ อย่างนี้เลยนี่นิสัยนี่ ไม่รู้จักรุ่นพี่เลย
อ่ารุ่นพี่นะบารมี
อ่าเดี๋ยวเราไปเข่าอีกเชือกนึงเนาะ
ได้ค่ะได้
อ่าเดี๋ยวเสร็จยังทางนู้น
เด็กๆคะ ไปลูกไป
เดี๋ยวเข้าเชือกใหญ่เลยเชือกใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่ครับนี่ครับ อ่า ออกมาก่อนครับออกมาก่อนไอ้นี่ วุ่นวายยุ่งอะไรกับเขา เออ บารมีบอกว่าไปแล้วเหรอ เออ อันนี้ขอให้โชคนะ เห็นออกมาแล้วเห็นออกมาเลย
นิวระแวงแล้ว
เออ เออไอ้ตาโตพอแล้วเอ็ง
ขอพันมาเล่นด้วย
ตกใจด้วยเหยียบ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ผู้ที่มีงาขนาดใหญ่จะเรียกช้างพลาย
เข้ามานี่เลยครับ
มีน้ำไหมขอบใจ
เต็มหน้าเร็ว
ไม่โยนใส่นะ
โอ้ดู ติดกลาดเลยคึกคัก ดูบารมีดู คึกคักใหญ่เลยดูดู
เอามาเลยครับมาเลย ชักขยะขึ้นเลยครับ ชักขยะไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดไปจอดนี่แหละ ต้องต้องเหยียบลงก่อนนะครับ เพราะว่ารถเราเล็ก ใครจะจัดการ เหยียบลง อ่าหอบขึ้นเลยครับถอย เนี่ยหอบขึ้นเอามือเลยนี่เราควานช้างเอามืออย่างนี้นี่ เออ ขึ้นเลยถอย ถอย เอาคาดด้วยก็ได้ครับ
คุณมีค่าก็มายืนเฉยๆนะอีกสักมันก็ไปฆ่าตรงนู้น
ไม่กวาดไม่ได้ครับใช้คาดกับมือเลยครับ
อีตันอีตัน
ถอย
อีตัน เดี๋ยวจะหันไปนะ
วน วนสูง วน อันนี้พี่มงคลพี่มงคล
มงคล
อ่าใช้ไอ้ฉายาเจ้าเขี้ยวเสน่ห์
น้องมันตึ้งกว่า
อันนี้กำลัง อัดวิดีโอนะครับใครติดตามบ้างช่อง Family สีทับไทย ไหนใครติดตามยกมือหน่อย
หนูอยากเป็นดาราอยากลงคลิปเรียว
อ่าลงคลิปเรียวได้เลย
อุ้ยงวงใหญ่
น้ำมาโกยออกไป
มงคล
สร้างรายได้หรือยังครับคลิปเรียว
ยังค่ะ คนไลค์สอง
เอามงคลเสียงเร็วรูปหล่อ เสียงหน่อย เออ เสียง ครับอ่า ถ่ายเอาใครอยากจะถ่ายมานี่
ตกทำไม
อ่า อยากถ่ายมานี่ มาตรงนี้ ผมผมผมเดี๋ยวจะให้เป็นดารามาเร็วมาตรงนี้ อยากถ่ายมานี่
จะทำอะไร
จะให้ถ่ายไง
เขาจะให้ขึ้นขึ้น
อ่าโชว์ป้ายสวนสัตว์มานี่เออถือป้ายเออนี่ตรงนี้
ขายด้วย
อ่ะ
อยากติดด้วยอ่ะ
นี่เอา
ขอทุกคนนะ
อ่ะฝั่งนี้ก็ทำไปเลยครับนี่ทำไปเลย
เรื่องถ่ายวีดีโอนะบ๊ายบายนะ
ใกล้เสร็จแล้วเอาเก็บกัน
หนึ่งสองสาม
เอาบนสูงดูไปนะกว่าบนสูงเอาจับไปไว้จับไปไว้บนสูงนี่จับไปนี่จับไปจับไปนี่เออบนสูง อ่า
ฝั่งนี้นะคะกล้องนี้นะ
บน โอเคเอาขึ้นเหยียบด้วยครับขึ้นเหยียบด้วยมันจะใส่ได้หมดไหมถอยเป็นทางมา ขึ้นเหยียบขยะลงครับ
กำลังคิดอยู่จะให้เราเหยียบช้างยังไงอ่ะ
มามาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว
บอกว่านึกว่าขึ้นพี่มงคล
โอ้ย
ใช่เจ๊ที
แบบมงคล
ที่ว่าจะขึ้นเหยียบช้าง
ต้องต้องไปถ่ายตรงช้างอ่ะ
เจือนอันใหญ่
ถ่ายรูปถ่ายกล้องไงกล้องไงถ่ายรูปอ่ะ
เก็บไปเลยครับใกล้ถึงแล้วเร็ว
เฮ้ยถ่ายไปไปมันจะไม่ได้ถ่ายกลัว
ก็ทำไม
มงคลเฮ้ยน่ารักเด็กทำงี้ไงออม
ถ่ายเลยถ่ายไปเลย
หนูอยากถ่ายด้วยเขาอยากถ่ายด้วยออมออมถอดหมวกออมลองถอดหมวก
ใส่หมวก
ใส่ไปมันจากไหนอะแต่ว่าเอาเอาใครจะถ่าย
ขึ้น ขึ้น บนสูง บน บน
แต่ช้างอารมณ์ดีนะ
อ่าเดี๋ยวไปอีกเชือกหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปทางโน้นด้วยครับอ่าไพงามไพงาม
ถ่ายเลยเอา
เดี๋ยวไปถ่ายไพงามด้วย
ไปไหนด้วยป้า
พี่มันจะไปไหน
ถ่ายรูปถ่ายรูปเราอ่ะแน่นอน
ถ่ายด้วยไม่ได้นี่
ถ่ายน้ำถ่ายน้ำเราอ่ะ
เหยียบตีนกู
เป็นผู้หญิงคนเดียว
ยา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวกูเอาเนี่ยก่อนมันมันกูจับขี้มา กลับบ้านไปน่าจะมีเรื่องอยู่นะ ไปไปไป
อ่าเข็นรถเข็นออกไปครับผู้ชาย
เอาถุงขยะหาย อันนี้ของกู
ทิศท่านครึ่งเลยบ่
บนเอา
ทานครึ่งเลยบ่
อ่าเข็นเข็นรถเข็นออกไปครับ บน บน
โจโซว่าไงโจโซ
บน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน เดี๋ยว
บน
เดี๋ยวรอควานก่อนเด้อค่ะ รอรอควานก่อน
ถุงมือขอถุงมือข้างได้ไหมขอถุงมือหน่อย อุ้ยเอ็นนี่นี่ ชนชนชนถึงมือด้วยซ้ำเนี่ย ช่วยทำอะไร เออใช่ข้างที่ไหน
เพน อันนี้พลาดมันจากเรน เบอร์อีพี
เอาคาดเลย
อันไหนมอบอาหารเขาอ่ะ มึงมอบอาหารให้เขาก่อนไหม อันนี้กินไม่ได้นะครับ มะละกอ ไอ้ เลยครับเพราะว่ามันมียางเนาะ กินได้ก็แตงโมอ้อยพวกนี้ครับ
มอบก่อนไหม มอบก่อนไหม
ครับมาเลยมาเลยมา
ตรงนี้แหละดูดีดูดี
ไหนคนถ่ายอ่ะ
เอาถือป้ายสิ
เอามาเลยมาเลยเอา ดีๆได้ป่ะ เอาป้อนเลยครับ ป้อนเลย
อ้อยอ้อยที่ทำมาสามารถป้อนได้นะคะ
เอ้ยอ้อยที่ปอกแล้วอ่ะ
อ้อยอ้อยที่ปอกแล้วป้อนได้เลยค่ะ
แต่บัตรละเดิน สลายแล้วเริ่มสลายแล้วเวลาลึกก็เวลาตัดเวลาตัดเตะไปแล้ว
ป้อนเลยครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปก่อน
โอเคถ่ายรูปก่อน
มอบก่อนมอบก่อน
บนสูง
ต้องต้องเข้มแข็งจะเป็นไฟความช้างต้องเข้มแข็ง
มีสไป
บนเลยครับ
หนึ่งสอง
บน
หนึ่งสอง
ช้างอ่ะ อันนี้ชื่อพายงาม
อ่ะ
บน
หนึ่งสอง
พายงาม
บ๊ายบาย
โอ้โหโทษโทษโทษ
โอ้ยอ่ะป้อนเลยครับ
อ้อยปอกอ้อยปอกเยอะมากเลยนะน่ะ
ไม่ต้องถอยนะครับมาไม่ต้องถอยไปเลย
อุ้ยอ้ำอ้ำ ตัวใหญ่นะเราอ่ะ
ให้แบบนั้นเลยครับ
ฮะ ฮะ กินบ้าง ชิม
อยู่หมองาวนี่
ฮะ แม่น
เนาะ
แม่น
อยู่มอมออะไรครับเนี่ยอยู่มออะไร มอห้าหัวใจวะ
อ๋อ ทราย รุ่นโอมมห้ารุ่นรุ่นโอม
หวาหายเพื่อนกูหายไปไหนอีกแล้ว เดี๋ยวน้องกินไม่ทัน
ไปครับคำโตโต
เฮ้ย ลองให้แตงโมก่อนดิ อุ้ยคำใหญ่ๆแตงโมมันจะกิน
ขอบุญเจยี่ที่อันทุก
น้องกินได้ไหม
ขาดเลย
แตงโมจะกินไงให้มันมันต้องบี้ก่อน
ยาก่อนเนี่ยคุณใจ
ให้มันกินแตงโมก่อนมันกินทั้งลูกเลยดิ ฟันมันใหญ่ ปากมึงดูตัวมันสิเพิ่งให้อ่ะให้มันกินแตงโมก่อน ไม่กินเหรอ เคี้ยวอยู่ อุ้ยเสียงกินแบบ ฟินมากเลย อันนี้กี่ปีคะ
สิบเก้า
พี่ พี่พายงาม
เก้ายี่สิบ
พี่พายงาม
สวยงาม ต้องไปติดตาม YouTube
นี่นี่นี่
รอ
เอาไหม เอาเอา
อะไรครับ
ค่ะ
วางเอาได้เลยครับ
อาหารที่น้องๆนำมามอบให้นะคะ
เอากับพี่
เก็บเก็บ ทำความสะอาดเจ้ายักษ์น้อยกับพี่มงคลแต่พี่งามอร่อย
ฮะ
<laughs> ทำความสะอาด อะไรยักษ์น้อยกับพี่มงคลนะแต่พายงามอร่อยเลย พายงามโชคดีมากเลยพายงาม
พายงาม พายงาม
ไอป้อนเชือกอื่นอีกไหมครับนี่ เชือกอื่นไหม พอแล้วเนาะโอเคโอเค
พายงามอีกนิดนึง ขอกินก่อน เอาเหลือสองอันใส่เอาไป ว้าว ไอ้บ้า อันนี้ใส่คืน
ไอถ่ายภาพรวมไหมนี่ ถ่ายค่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวให้ช้างนอน ให้ช้างนอนเฉย
อันนี้ก็ลัดเลาะเนาะขนาดวัวยังจะลัดเลาะ
อ่ะพอแล้วอาหารถอยเลยครับอาหารถอยก่อนเดี๋ยวถ่ายภาพก่อน
หันมาเฮ้ย
อาหารถอยเลยไม่ได้ โอ้ย
หัวหน้าถ่ายรูปทุกคน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตัวใหญ่มายืนหน้ากู
เอาโทรศัพท์ใครถ่าย เอาโทรศัพท์
ท่าไหนที่คิดว่าสวยสุดค่ะ
เดี๋ยวไอ้สร้างนอนก่อน
ให้ ให้พายงามนอนนอนลงค่ะ
เอาเป็นคลิปนะคะ
บายบายนะ บายบายด้วย
ถอยมาตรงนี้ครับ
ไปอยู่ข้างๆได้ค่ะ
เอาเอาแตงโมให้ช้างเลยครับไม่ต้องถือไว้เอาช้างเลยเอาถ่ายไปเลย
ยื่นงงมาทำไม
อ่ะมองทางนี้ค่ะ
หนึ่ งสอง
เอากดไลค์กดแชร์ โครงการคชนาจักร
เย้
FAMILY SRITHAPTHAI ขอบคุณที่มาเยี่ยมครับเสียง
บ๊ายบาย
เสียงหน่อย
เสียงเสียง
เสียงเสียง
เสียงหายครับ
ครับเสียงเร็วเสียง บายบนสูงบายบนสูง บน บนสูงบนสูง บาย ครับ
จีจีจี
อยากมีช้างของตัวเอง
มีใครที่กูบ้างไหมเนี่ยถ่ายติดกูบ้างไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่จังเลย
ต้องต้อง
ขึ้นเลยป่ะ
ทำไมต้องเอารถขาว
โอ้ช้างตัวผู้อันตรายครับ ป้องกันอันตรายครับ